สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มาแอบดูหน่อไม้นะคะว่าเขามีหน่อไหม พอดีมาเจอแหนงเนาะ นี่กำลังขึ้นมา เราก็จะหักเอาไปลวก นี่ค่ะเพื่อนๆ เอ่อ เป็น อุ้ย หน่อไม้กอที่ทำงานค่ะ อุ้ยใบมันขึ้นเต็มเลย รกมาก มอง มองไม่เห็น อีกหน่อหนึ่ง วางไว้นี่ก่อน มันก็คงจะอยู่ข้างในลึกๆนู่นแหละ คุณผู้ชม นี่ นี่มันขึ้นมามีแต่หน่อเล็กๆ หน้านี้ก็จะมีหน่อแบบนี้แหละคิดว่า หน่อเล็กๆ ถ้าอีกหน้าหนึ่งก็จะขึ้นหน่อใหญ่โอ้ คุณผู้ชม เดี๋ยวจะเอาไปลวก กินกับแจ่ว นี่ มาหาขึ้นไปอีก โอ้ อันนี้หน่อนี้ยาวแล้ว เข้าไปดูข้างในสิ ข้างในมีไหม คุณผู้ชมคะมันก็เลาะ ตรงรั้วเนี่ย โอ้ยท่าทางจะเดินลำบาก มันขึ้นมาเยอะเลยโอ้ยสิ มันแทงขึ้นมานี่ อยู่ข้างในมันขึ้นมาก็ไม่เห็นหรอก นี่มันขึ้นมา หน่อเล็กหน่อน้อยแล้วก็ขึ้นขึ้นเยอะๆแล้วแบบมันก็ขึ้นเยอะมาก เขาไม่อยากให้มันขึ้นเยอะมากค่ะ ทาง ทางเดอะมอลล์เขาแบบ บอกว่ามันรกมันรก เวลาขึ้นเยอะๆเขาก็จะมาแบบหักทิ้งหักทิ้ง ถ้าไม่หักทิ้งเขาก็แบบ ขึ้นเยอะเกินไปแล้วมันรกมันรก ที่ทำงานค่ะคุณผู้ชม อันนี้เขาดาว เดินขึ้นไปอีกนิดนึง อุ้ยรกมากเลย คุณผู้ชมคะ ได้แค่นั้นก็เอาเหรอเนาะพอละ ขี้เกียจหาแล้วมันรก โอเค เดินขึ้นไปอีกนิดนึง อ๋อนี่หน่อหนึ่งกำลังขึ้น งามๆอยู่เลย นี่ โอเคคุณผู้ชมขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปรวมกันเนาะ ได้แค่นี้ก็พอไปลวก ไปลวกกินเมื่อแรง กินกับ ปนกับแจ่ว หน่อไม้ที่ทำงานค่ะคุณผู้ชม นี่ พอดีเอาขยะมาทิ้งนะคะ นี่ที่ทิ้งขยะของพวกเรา ก็เลย แวะดูหน่อไม้ มันจะขึ้นเยอะช่วงเดือนพฤษภาเนาะ นี่อีกหน่อหนึ่ง ถ้ามันขึ้นอยู่ข้างในเราก็เอาไม่ได้แล้ว โอเค อ๋อนี่ โอเคนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ ที่ได้ ขอบคุณค่ะ ลาไปก่อนนะ จะกลับร้านแล้วนะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้กำลังปอกหน่อไม้นะคะ เราจะปอก <laughs> เอาไปต้มนะคะ ไม่แกงค่ะ <laughs> ค่ะ โอเค นี่ น่าอร่อยไหม น่าอร่อยเนาะ พอผ่านะคะ นี่ โอเค ลงจากตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ อันนี้ก็อ่อนอยู่ โอเค จะปอกไปให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวก็จะลวกเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่หน่อ หน่อยาวเลย ปอกมาอย่างนี้นะคะ เอาเฉพาะที่มัน ที่มันอ่อน โอเค ขอบคุณค่ะ